สวัสดีค่ะนะคะสำหรับใครที่อยากจะมาเที่ยวเดนมาร์กนะคะ ก็อยากให้มาลองฟังกันนะคะ เกี่ยวกับเรื่องข้อควรรู้ก่อนที่เพื่อนๆจะมาเที่ยวเดนมาร์กหรือว่ามาเที่ยวโคเปนเฮเกนนะคะ เรื่องแรกนะคะที่จะมาพูดถึงวันนี้นะคะก็คือเรื่องวีซ่าค่ะ ก็คือเพื่อนๆนะคะ การที่จะมาเที่ยวเดนมาร์กได้นะคะ เพื่อนๆต้องขอเชงเก้นวีซ่านะคะ ซึ่งเป็นวีซ่าที่อยู่ในเครือ อี ยู นะคะ ก็คือเพื่อนๆเนี่ยขอวีซ่าเชงเก้นได้แล้ว ก็สามารถจะเดินทางไปในทั่วประเทศของยุโรปนะคะ ที่อยู่ในเชงเก้นได้อย่างเช่น สวีเดน เยอรมนีนะคะ ที่อยู่ติดติดกับเดนมาร์กนะคะ ต่อมานะคะก็คือเรื่องอสภาพอากาศค่ะ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะมาเที่ยวที่เดนมาร์กนะคะ ก็ควรจะรู้ว่าแบบในแต่ละเดือนมันเป็นช่วงไหนนะคะ เพราะว่าที่เดนมาร์กเนี่ยนะคะ ก็จริงๆก็คือมีครบสี่ฤดูนะคะ ก็คือเริ่มตั้งแต่มี สปริงนะคะ ก็คือช่วงสปริงเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ช่วงมีนาถึง พฤษภานะคะ ซึ่งช่วงสปริงนี้นะคะ ก็คือจะเป็นช่วงที่เริ่มเริ่มหมดหน้าหนาว แต่ก็ยังอาจจะมี ฤดูหนาว ยังมีบางวันที่ยังเป็นฤดูหนาวอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆจะมาช่วงสปริงก็ควรจะพกเสื้อกันหนาวมานะคะ แต่ไม่ต้องถึงขั้นกับ winter coat ขนาดนั้นนะคะ ก็อุณหภูมิก็จะอยู่ประมาณ สิบ สิบ กว่าถึง สิบแปด อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ต่อมาช่วงซัมเมอร์นะคะ ก็คือเดือน June ถึง August นะคะ June ก็คือกรกฎานะคะ กรกฎาถึงสิงหานะคะ ซึ่งในช่วงซัมเมอร์นะคะ เพื่อนๆสามารถจะใส่เสื้อผ้าเหมือนเมืองตอนอยู่ที่เมืองไทยได้เลยค่ะ คือเป็นเสื้อยืดกางเกงขาสั้นหรือว่ากางเกงยีนนะคะ สบายๆได้เลยค่ะ แต่ว่าต้องเผื่อใจไว้นิดนึงนะคะ เพราะว่าใน สภาพอากาศของเดนมาร์กนะคะ จริงๆแล้วหน้าซัมเมอร์นะคะ ก็จะมีบางแค่ไม่กี่วันที่อุณหภูมิจะทะลุเกิน ยี่สิบห้า องศานะคะ แล้วก็บางวันก็อาจจะไม่ได้แบบมีแดดออกเปรี้ยงขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าข้อดีของการมาเที่ยวช่วงซัมเมอร์ก็คือช่วงวันนะคะ ก็จะมีระยะเวลายาวนานนะคะ อย่างพระอาทิตย์ก็จะขึ้นประมาณตอนหกโมงเช้าอย่างนี้นะคะ แล้วก็ตก ประมาณถ้าเป็นช่วงที่ยาวที่สุดนะคะ ก็จะตกพระอาทิตย์ตกประมาณตอน สิบ พี เอ็ม ก็คือ สี่ทุ่มนะคะ ต่อมาหลังจากซัมเมอร์นะคะ ก็จะเข้าช่วง fall หรือว่าฤดู autumn นะคะ ก็อันนี้ก็จะอยู่ในเดือนกันยาถึง เอ่อ November นะคะ ก็คือพฤศจิกายนนะคะช่วง autumn นะคะ ก็เพื่อนๆก็จะได้เห็นต้นไม้เปลี่ยนสีนะคะ ซึ่งช่วงนี้นะคะก็จะเป็นช่วงที่อุณหภูมิจาก summer ก็จะเริ่มเริ่มลดลงนะคะ ก็จะ เหลืออยู่ประมาณ สิบ สิบแปด สิบ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ประมาณนี้นะคะ แล้วก็อาจจะมีเจอฝนบ้าง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมาเที่ยวช่วงนี้นะคะ ก็เอาเป็นเสื้อแจ็คเก็ตที่แนะนำว่าเป็นแบบมี hood นะคะ หรือว่าเป็นอะไรที่แบบเป็น waterproof ก็คือกันน้ำนิดนึงนะคะ ก็จะดีมาก เพราะว่าก็จะได้เหมาะกับการเที่ยว สำหรับทุกสภาพอากาศนะคะ ต่อมานะคะก็คือช่วง ฤดูหลังสุดก็คือช่วง winter นะคะสำหรับช่วง winter นะคะก็คือช่วงธันวาถึงกุมภานะคะ ซึ่งช่วง winter เนี่ยก็จะมีข้อดีถ้าเกิดใครชอบคริสต์มาสนะคะ เพราะว่าที่โคเปนเฮเกนหรือว่าที่เดนมาร์กเองนะคะ ก็จะมีการตกแต่งไฟคริสต์มาสนะคะ รวมถึงอ่าก็จะมีคริสต์มาส market ด้วยนะคะ แต่ว่าข้อเสียก็คือจะมีอากาศหนาวนะคะ แล้วก็ช่วงวันเนี่ยก็จะสั้นนะคะ อย่างช่วงสั้นๆที่สุดเนี่ยก็คือพระอาทิตย์อาจจะขึ้นตอนประมาณ เก้าโมงเช้านะคะ แล้วก็ตกประมาณบ่ายสามโมงค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครมาเที่ยวช่วง winter นะคะ ก็จะได้อีกอารมณ์หนึ่งมากกว่าก็คือแบบถ้าเกิดใครชอบ อยากเปลี่ยนบรรยากาศจากอากาศเมืองไทยนะ มาเที่ยวเป็นอะไรที่หนาวๆ แล้วก็บางบางทีนะคะ ก็อาจจะเจอหิมะได้เหมือนกันนะคะ อย่าง ปีที่แล้วเนี่ยในโคเปนเฮเกนนะคะ ไม่มีหิมะ แต่ว่าปีก่อนหน้านั้นน่ะหิมะตกนะคะ อ่าจบไปเรื่องแรกนะคะ ก็คือเรื่องสภาพอากาศ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆใครที่แบบโอเคเมื่อกี้ลืมบอกนะคะ อย่างอ่าหน้าหน้าหนาวนะคะ ก็ถ้าเป็นโคเปนเฮเกนก็จะไม่ได้หนาวแบบขนาดติดลบขนาดนั้นนะคะ ก็คือเอา winter jacket มา แล้วก็อาจจะมีผ้าพันคอมาก็น่าจะได้แล้วนะคะ อุณหภูมิก็อยู่ประมาณ ศูนย์ องศา หนึ่ง องศา ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นเรื่องอาหารนะคะสำหรับ คนเดนมาร์กนะคะก็จะมีอาหารประจำชาติที่เขาเรียกว่า smørrebrød นะคะ ก็คือเป็น ขนมปังที่เป็นขนมปังสีน้ำตาลนะ มันก็จะแบบไม่ได้ผ่านการขัดสี อะไรเลย แล้วก็มันจะเป็นแบบธัญพืชอัดๆกันแบบแน่นมากทุกคน คือถ้าใครเป็นสายแบบสุขภาพอะก็จะชอบ rye bread นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะคะ
ค่ะนี่ก็เป็นหน้าตาของ smørrebrød นะคะ หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือ Open Face Sandwich นะคะ ซึ่งก็จะมีหน้าตาแต่ละอย่างแตกต่างกันไปค่ะ
ค่ะ แล้วก็เรื่องสุดท้ายนะคะที่อลิสจะมาบอกวันนี้นะคะก็คือเอ่อเรื่องการเดินทางนะคะสำหรับที่ โคเปนเฮเกนนะคะก็จะมีการแบ่ง โซนออกเป็นโซนๆนะคะในการเดินทาง เพราะฉะนั้นเวลาเพื่อนๆนะคะมาเที่ยวนะคะก็สามารถจะลงอพอลงจากสถานี airport นะคะก็จะมีสองวิธีก็คือจริงๆมีเกินกว่านี้นะคะถ้าถ้าเกิดอยากใครอยากประหยัดนะคะก็คืออลิสแนะนำว่าจะขึ้น metro นะคะหรือว่าจะขึ้นเป็น รถไฟนะคะ ก็ได้นะคะโดยที่ถ้าโรงแรมเพื่อนๆนะคะอยู่ใกล้ Central Station นะคะก็ ถ้านั่งเป็นรถไฟอ่ะก็จะเร็วกว่า metro นะคะแต่ว่าถ้าเกิดใครที่ อยู่ใกล้ๆโรงแรมหรือที่พักนะคะอยู่ใกล้ๆสถานี metro นะคะก็สามารถจะนั่ง metro ได้ค่ะโดยที่บัตร บัตรนะคะก็จะในในเดนมาร์กนะคะก็จะมีบัตรที่ชื่อ Rejsekort อย่างนี้นะคะโดยที่เพื่อนๆนะคะนี่นะคะเอ โดยที่เพื่อนๆนะคะสามารถจะซื้อบัตรอันนี้นะคะจากในเครื่องเอ่อตรงที่ airport ได้เลยนะคะแต่ว่าในเครื่องที่ airport อะถ้าซื้อมันจะไม่มีรูปถ่ายอย่างนี้นะคะคือถ้าใครอยากได้แบบอยากจะทำเป็นที่ระลึกอะต้องไปทำที่ Central Station นะคะโดยที่พอทำอย่างนี้ก็จะเป็นเวอร์ชันที่แบบมีรูปมีชื่อเรียบร้อยเลยนะคะ บัตรเนี้ยนะคะก็จะเป็นบัตรที่อารมณ์เหมือนเป็นบัตร บี ที เอส บ้านเรานะคะก็คือใช้เช็คอินเช็คเอาท์ได้นะคะแล้วก็ การเสียค่าเดินทางนะคะก็จะมีสองแบบก็คือแบบที่เพื่อนๆจะเสียเป็นเที่ยวนะคะหรือจริงๆถ้าเกิดใครมาเที่ยวยาวหน่อยนะคะก็ซื้อเป็นรายเดือนได้ค่ะโดยที่ถ้าเกิดเป็นโซนสองโซนสามโซนเงี้ยก็ราคาไม่เท่ากันก็จะราคาแพงขึ้นไปตามลำดับนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะก็ ขอพูดเกี่ยวกับการมาเที่ยวโคเปนเฮเกนหรือว่าการเตรียมตัวมาเที่ยวเดนมาร์กเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวถ้าเกิดสำหรับตอนหน้านะคะอลิสจะมาพูดเกี่ยวกับคนที่ plan จะมานอกจากจะมาเที่ยวนะคะก็คนที่ plan จะมาอยู่มาทำงานหรือมาเรียนต่อนะคะว่า มีอะไรที่ควรจะรู้บ้างก่อนที่จะจัดกระเป๋ามาอยู่เป็นระยะยาวค่ะ งั้นวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะขอบคุณที่เข้ามาดูนะคะบ๊ายบาย